สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สน,นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนําเตาทําขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์นะครับและก็หอยคกเป็นรุ่นสแตนเลส4ี่หัวเตานะครับรุ่นนี้จะรุ่นยาวเลยนะครับก็ต่อเนื่อง4ี่สี่หัวเตานะครับก็สวยงามทนทานนะครับคนเดินผ่านไปผ่านมามองก็น่าทานด้วยนะครับสี่หัวเตาเนี่ยเหมาะแล้วครับสาหรับ ลูกค้านะครับบางทีเนี่ยสี่หัวเตานี่ยังทําไม่ทันลูกค้าเลยนะครับบางทีลงตลาดนัดเนี่ยใช้เวลาการขายแค่เวลาแค่4ี่ชั่วโมงเนี่ยบางทีเนี่ยใช้สองหัวเตาไม่ทันลูกค้ารอนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้จํานวนเยอะนะครับเป็นสแตนเลสนะครับเกรดเด้วยนะครับด้านล่างเนี่ยเราจะทําคารสแตนเลสรองรับอย่างดีเลยนะครับคุณภาพรับรองนะครับเราคัดสรรคุณภาพอย่างดีแล้วเตาเป็นวาโยกนะครับ ด้วยแล้วเราก็เดินสายอย่างสวยงามนะครับชมคลิปชมรายละเอียดสนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับหรือช่องทางติดต่อทาง Facebook ทางไลน์ทาง,ง,ง Youtube ก็ติดต่อได้ได้เช่นเดียวกันนะครับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับจนชมคลิปนะครับก็สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มาทดสอบก่อนส่ง เป็นเตาขนมครบรุ่นสแตนเลสสีหัวเตานะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่อยู่สีสเกตนะครับก็ได้สั่งเข้ามานะครับก็รุ่นนี้ประกอบด้วยนะครับสายหัวปรับเข้าถังแก๊สนะครับพร้อมสาย2เมตรนะครับแล้วก็เดินสายแก๊สทนแก๊สทนน้ามันนะครับเป็นสายยางนะเป็นสายยางทนแก๊สทนน้ามันอันนี้ครับข้างนอกทนน้ํามันข้างในทนเอทนแก๊สนะครับทนการกัดกัดของแก๊สนะครับเนี่ย ด้านในจะมีทั้งหมด3ชั้นเลยนะครับมีชั้นชัยชั้นยางด้านในทนแก๊สนะครับสีดำแล้วก็มีใยแก้วถักอีกนะครับเพื่อทนแรงดันนะข้างนอกก็ทนน้ํามันนะฮะสายนี้คําำจหลับไว้แทนงานเดินท่อได้เลยนะครับตัวนี้เขาเรียกสายยางอย่างดีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สายา PVC แบบนี้นะไม่ใช่สายพลาสติกนี่แบบพลาสติกนะฮะอันนี้เราอย่างดีให้เลยครับเดินด้านหน้าเดินด้วยความสวยงามเลยครับ เรียงเลยครับเดินเรียงความสวยงามนะครับเดินเรียงความสวยงามครับตัวนี้เป็นสเตเลสสี่หัวเตานะครับก็ลูกค้าก็ขอเป็นเบ้าอลูมิเนียมนะครับเพื่อจะเบามือสําหรับไวรอนนะครับลูกค้าขอเป็นอลูมิเนียมนะครับก็เลือกเบ้าได้นะครับคุณลูกค้าจะเอาเบ้าเหล็กเบ้าเหล็กหล่อนะครับก็ได้อันนี้เป็นแผ่นกระจี๊ยกลมร้อนะครับแล้วก็เตามาตรฐานนะครับของเตาสี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไฟให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับมีฝาปิดนะครับฝาปิดเราก็พอดีเลยฮะที่ดีกระเบ้าเลยครับฝาฝาปิดตาลูกศรเหมือนกันนะครับก็จะพอดีกระเบ้าเลยนะครับเห็นกระจายความร้อนก็มีประโยชน์นะครับเห็นกระจายความร้อนเนี่ยจะทําให้อ่าประหยัดแก๊สด้วยนะครับแล้วก็ทําให้ความร้อนเนี่ยขึ้นมาสม่ําเสมอนะครับก็มีประโยชน์สูงอยู่นะครับก็ ฝีมืออาชีพลูกค้าฝีมืออาชีพก็ใช้กันนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราลองไฟให้คุณลูกค้าดูก่อนนะครับเพ่อแก้ใจความร้อนนะครับอ,ออกก่อนนะออกออกก่อนนะครับอ่าเปิดไฟนะครับเป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกนี้ประโยชน์ก็คือว่าตอนนี้ปิดนะอันนี้คือปิดนะครับสังเกตง่ายนะ ใช้วาวโยกเนี่ยสังเกตง่ายอันนี้ปิดถ้าเปิดก็คือหมายความว่าดึงเข้ามาหาตัวเราน,นี่เปิดแล้วนะครับไฟติดแล้วนะยไฟสวยเลยนะครับไฟขึ้นสม่ำเสมอสวยเลยนะครับไฟขึ้นสม่ำเสมอสวยนะครับคุณลูกค้าสังเกตนะครับตัวนี้จะมีตัวปรับอากาศอย่าปิดหมดนะครับต้องเปิดให้อากาศเข้าบ้างนะครับนะถ้าแตถ่ถ้าเกิดเปิดมากเกินไป สังเกตไฟจะหนีลอยเลยนะลอยเลยนะครับอันนี้เปิดกว้างเกินไปนะครับเปิดกว้างเกินไปไฟจะหนีพอไฟจะหนีแล้วพบเนี่ยมันก็จะให้ความร้อนไม่เต็มที่นะครับอ่าก็จะแสบตานะครับทำให้แก๊สทายแก๊สออกมากเกินไปเราต้องปิดครับปิดนิดนึ่าให้อากาศเข้ามากเกินไปนะเขาจะดึงเข้ามานะดึงเข้ามาอยู่กับฐานเต่านะครับแล้วกลับกันถ้าเกิดเราปิดหมดนะครับสังเกตเปลวแดงนะครับอันนี้ก็ทําให้หม้อดําอีกทําให้ภาชนะดํา เพราะฉะนั้นเอาสมดุลมาครับให้มันพอดีพอดีครับอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้ให้ความร้อนสูงนะครับบางคนก็ใช้บงลอกอย่างเดียวแล้วแต่คุณลูกค้านะครับอยู่ทุกตัวนะครับนี่ครับไฟต้องเขียวๆอย่างนี้นะครับเขียวๆอย่างนี้นะนะเขียวๆก็คือการปรับอากาศนี่แหละครับดูตรงปรับอากาศนี่นะครับของการปรับอากาศอย่าให้มันไฟออก แดงนะครับถ้าแดงแล้วมันจะอ,อุณหภูมิเตาออกมามันก็ไม่ดีแล้วก็ทําให้เราต้องมาขัดภาชนะเข่าเมาเยอะดาไปหมดเลยนะครับนะฮะปับอากาศตรงนี้นะครับอันนี้เปิดนะครับดึงมาหาตัวเราสังเกตนะเราสังเกตงกต่ายถ้าเปิดแก๊สอยู่เนี่ยมันก็จะปิดอย่างนี้เปิดอย่างน,างนี้ถ้าเกิดวันไหนเรายังไม่คือหมายความว่าเปิดถังแล้วปรากฏว่าสถานะมันเปิดอยู่ก็ต้องดูนะไม่งั้นเดี๋ยวเราลืม ก๊สมันก็จะไหลทั่วไปหมดอันตรายครับแล้วก็ดูสังเกตง่ายเพราะว่าวาแบบนี้สังเกตดีนะสังเกตง่ายนะครับนี่ครับนี่ครับ,รบก็วาเวลาวางแผ่นกระจายความร้อนอ่ะก็แนะนําว่าถ้ากลัวตกใจเนาะเปิดตรงกลางก่อนแล้วก็วางแล้วค่อยมาปรับข้างนอกเอานะฮะค่นี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ใช้กันง่ายๆอย่างนี้นะครับสําหรับคุณลูกค้าดูคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็เตาตัวนี้สามารถทำเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้นะครับเป็นขนมไข่ก็ได้นะครับเพียงแค่เปลี่ยนเบ้าเท่านั้นนะครับก็สามารถทําให้เป็นหลากหลายหรือจะตรงนี้ก็จะทําเป็นเตาทําผัดผัดทอดๆก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า เอาแผงกระจายความร้อนออกให้เหลือแบบนี้ก็วางกระทะทําเป็นเตา,ตา,ตาบ้านธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่คุณลูกค้าจะไปใช้ประโยชน์นะครับก็ชมคลิปนี้นะครับสนใจก็โทรเข้ามาสั่งเราได้นะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วช่องทางของร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยค่อนข้างที่ว่าคุณลูกค้า จะได้ประโยชน์สูงก็คือว่ามีปัญหาก็โทรติดต่อผมได้เลยนะครับเบอร์นี้ก็จะเข้าที่ผมพอดีนะครับเราก็คุยกันได้นะครับแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับไม่ต้องรอให้ใครอนุมัติเลยนะครับของเราเนี่ยจะลักษณะว่าตอบให้คุณลูกค้าได้ทันท่วงทีเลยนะครับสนใจก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับจากร้านตลาดไทยแก๊สนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้ามากนะครับสวัสดีครับ